ขอโทษนะครับผมก่อนจะออกเดินทางในตอนที่เดินทางผมรู้เลยว่าเมื่อผมออกเดินทางสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่ผมจะต้องสังวรระวังให้เป็นที่สุด ผมยกตัวอย่างกรณีเรื่องอาหาร พวกเราคงทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าในคติทางพุทธศาสนานี่อาหารมีสี่ประเภท ไอ้ที่เราเป็นตัวเป็นตนเป็นคนอยู่ได้เนี่ยนะครับต้องมีอาหารสี่ประเภทนี้ไปหล่อเลี้ยงนะครับไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ อาหารที่หนึ่งที่เรียกว่ากาวลิงกาวราหารใช่ไหมครับอาหารคือข้าวคือน้ำมันจะไปหล่อเลี้ยงสิ่งที่เรียกว่าร่างกายของเราสิ่งที่เป็นร่างกายหรือกายภาพของเราเนี่ยถ้าเราไม่กินอาหารไม่กินน้ำเนี่ยครับ ไม่ต้องไปสงสัยอะไรหรอกครับแป๊บเดียวมันก็ไปนะไม่กินข้าวนี่โอเคอยู่สองสามวันได้นะครับแต่ผมไม่ได้กินน้ำสักวันนึงผมหน้ามืดเป็นลมทันทีเลย เพราะไอ้อาหารส่วนนี้เราต้องมีไม่งั้นร่างกายเราอยู่ไม่ได้นะครับแต่ความเป็นมนุษย์ของเราเราจริงๆเราไม่ได้อยู่เพียงแค่กายภาพนะครับเรามีความรู้สึกเมื่อกี้ที่พูดไปเราจึงมีเขาเรียกว่าไอ้ผัสสะอาหาร อาหารคือผัสสะที่ไปหล่อเลี้ยงเวทนา ไอ้ตัวผัสสะอาหารเนี่ยนะครับมันละเอียดขึ้นมาแล้ว คำว่าละเอียดขึ้นมาคือหมายความมันเริ่มมีนามธรรมอะไรแฝงเร้นมากแล้วไอ้ตอนที่เราไปกินข้าวกินน้ำมันเห็นกันอยู่นะ เห็นกันอยู่เช่นเราบอกว่าถ้าไปอีสานอาหารอีสานเป็นยังไงอาหารเหนือเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะซึ่งแน่นอนในอาหารมันก็จะเป็นรูปแบบที่แปลกเช่นปัจจุบันเราไปที่ไหนเราก็สามารถกินอาหารภูมิภาคต่างๆแต่แน่นอนนะครับเราเกิดมีความรู้สึกเลยว่าถ้าเราไปกินอาหารอีสานเฮ้ยมันต้องไปกินอาหารแบบ แบบนั่งกินแบบ กินเหล้ากินเบียร์ประมาณนี้ร้านอาหารอีสานอยู่ทั่วทั่วประเทศไทยนะแต่อาหารแต่ถ้าเราจะบอกไปกินอาหารภาคใต้นี่นะต้องไปกินข้าวราดแกงนะ เพราะไม่มีใครอยากจะกินเบียร์แล้วไปนั่งกินร้านปากใต้หรอก เพราะร้านปากใต้มันต้องมีแกงราดข้าวใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าเป็นอาหารเรานึกถึงลาบใช่ไหมเรานึกถึงไอ้พวกน้ำตกประมาณนี้ใช่ไหมจึงเหมาะที่จะนั่งกินมันกับแกล้ม ประมาณนี้คำว่าอาหารเนี่ยจริงๆมันอาหารน่ะนะแต่มันก็มีอะไรบางอย่างซึ่งมัน มันเป็นเรื่องของไอ้
เมืองเหนือต้องน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องประมาณนี้นะครับแต่ผมกำลังพูดให้ฟังว่า ตอนที่ผมปฏิบัติการผมมีความรู้เชิงปรัชญาทฤษฎีเยอะเพราะผมก็ต้องคิดว่าผมยังทำยังไงกับชีวิตของผม ชีวิตของผมที่เป็นกายภาพแน่นอนผมไม่สนใจมันละผมเชื่อว่าผมจะต้องปล่อยมันไป คำว่าไม่สนใจคือหมายความว่าแต่ผมเริ่มให้ความสำคัญอาหารข้อที่หนึ่งคือกวลิงกวราหารข้าวน้ำเนี่ยผมคิดว่าผมจะทดสอบว่าผมจะอดอาหารได้สักเท่าไหร่อาหารคือผัสสะอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงเวทนาเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะไม่สนใจตรงนี้แต่ผมจะรู้เวทนาเพราะเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับพวกเราคงทราบใช่ไหมโดยทฤษฎีก็คือปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่ซึ่งมีเรื่องของกายเวทนาจิตและธรรมเพราะในตัวที่มันเป็นกายเนี่ยนะที่มันจะเป็นการหล่อเลี้ยงเนี่ยผมจะ ดูแลมันในความหมายเชิงมิติด้านจิตใจยังไงเวทนาจะเป็นยังไง นี่คืออาหารข้อที่สองคือผัสสะอาหารอาหารข้อที่สาม เขาเรียกว่ามโนสัญเจตนาหาร ข้อนี้เราที่เป็นชาวพุทธ เกือบไม่ค่อยได้สนใจกันเลยนะ ทั้งที่อาหารประเภทที่สามเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะเป็นอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงตัวเจตนาซึ่งเป็นตัวกระทำกรรม เราไม่เคยใส่ใจสิ่งนี้กันอย่างแท้จริงตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่ผมเข้าใจว่าพวกเราที่เรียนปรัชญาเนี่ยต้องกลับมาสู่ความ สนใจในสิ่งเหล่านี้นะเพราะสิ่งเหล่านี้มันละเอียดอ่อนและเราปล่อยให้คนที่บริโภคอาหารในส่วนนี้นึกถึงภาพนะครับอาหารที่เป็นข้าวน้ำเนี่ยยังมีอย.อย.นี่เขาคอยปั๊มตาอย.ใช่ไหมว่าถ้ามีอะไรที่มันไม่ดีไม่ผ่านอย.ประมาณนี้นะเอออย่างน้อยๆมีอย.แล้ววะ ถ้าไม่มีอย.กูก็ไม่กินมันประมาณนี้นะครับเพราะว่ามีอย.ก็แสดงว่าองค์การอาหารและยาให้การรับรองแล้วว่าพอกินได้ แต่อาหารประเภทที่สองไอ้ไอ้ไอ้ผัสสะอาหารนี่แน่นอนแม้จะไม่มีอย.แต่มันก็ยังมีเซนส์ของเราเองเนาะที่จะเป็นตัวรับรู้อะไรบางอย่างแต่พอไปถึงมโนสัญเจตนาหารคืออาหารที่เป็นหล่อเลี้ยงไอ้ตัวมโนสัญเจตนาที่จะไปทำกรรมเนี่ยเป็นหล่อเลี้ยงเจตนาที่เป็นกุศลเนี่ยเราเกือบไม่มีเลยนะตอนนี้เราไม่สนใจไปเลยนะครับเราจึงปล่อยให้มีการชักจูงหรือมีการสร้างสรรค์ถึงเรียกว่าตัวเจตนาที่มันบิดเบือนไปได้มากมายเมื่อวานเราพูดถึงกรณีที่ว่าอะไรเป็นเป็นทานที่แท้จริงใช่ไหม และเรามีคำถามว่าถ้าคนคนหนึ่งอยากจะถูกหวยในวันเอ้วันนี้วันออกหวยออกเหรอวันนี้ พรุ่งนี้อ่ะแล้วบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะมาทำบุญตักบาตรพระพรุ่งนี้เช้าอยากทำบุญเพราะหวังถูกหวยเนี่ยเป็นทานไหมถ้าเป็นอย่างนี้ เออมันก็น่าคิดแล้วนะ เพราะนี่มันเป็นเรื่องมโนสัญเจตนาหารแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่ามาทำบุญ ทำบุญ เอาอาหารมาถวายพระในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าด้วยหวังว่าตอนบ่ายๆจะโชคดีถ้าเป็นอย่างนี้ในความหมายแบบนี้เราก็เราก็มีข้อวินิจฉัยได้แล้วใช่ไหมว่ามันมันเริ่มจะไม่ใช่เป็นทานในความหมายที่เหมาะสมแล้วเพราะคำว่าทานคือจิตของเราที่จริงๆไม่ได้เมตตาสงสารพระไม่ได้คิดจะเอื้อหนุนอุดหนุนพระศาสนาอะไรหรอกหวังว่าจะถูกหวยจริงๆไม่ ไม่สิ่งแลกเปลี่ยนซึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดที่ผมเข้าใจว่า พวกท่านจะต้องให้ความสำคัญนะครับเมื่อตอนที่ผมเดินทางเนี่ยผมจึงบอกว่าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตผมไอ้ตัวมโนสัญเจตนาหารเนี่ยผมจะต้องดูแลประคับประคองมาที่สุดแต่ที่ลึกที่สุดและก็ยากที่สุดเลยนะครับคือวิญญาณอาหาร อาหารคือวิญญาณที่จะไปรับรู้นามรูป ถึงละเอียดอ่อนที่สุด เป็นอาหารที่ละเอียดอ่อนที่สุดและตรงนี้ครับคือความหมายลึกซึ้งที่เราพูดเมื่อกี้ ที่ผมพูดถึงการที่เรามีชีวิตอยู่และการที่เราสามารถกำหนดรู้ถึงเรื่อง subject object ได้เราสามารถที่จะหล่อเลี้ยงสภาวะของการมีชีวิตอยู่ในความหมายเพื่อการรู้แจ้งได้ซึ่งประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแต่นำมากล่าวไว้ตรงนี้เพียงเพื่อจะบอกว่ากระบวนการเรียนรู้ทางปรัชญาถ้าเรามีความละเอียดอ่อนในส่วนเหล่านี้เราจะเข้าใจนะครับและเวลาเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราก็จะสามารถ เติมเต็มส่วนที่มันพร่องไปได้เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ผมพูดเมื่อวานว่าอยากจะ พูดกันตรงว่าจะใช้ภาษาชาวบ้านว่ายุให้ท่านเนี่ยนะทำวิทยานิพนธ์หรือทำวิจัย แล้วก็ทำยังไงวิจัยต้องมีเป้าหมายทิศทางเพื่อที่จะนำไปสู่กระบวนการที่เราจะได้มีชุดความรู้ที่มันจะเป็นอาหารหล่อเลี้ยง ไอ้ชุมชนสังคมปลุกฟื้นอะไรบางอย่างขึ้นมาได้และสิ่งเหล่านี้ครับผมเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่มันเป็น หน้าที่ผมใช้คำว่าเป็นหน้าที่นะเป็นความรับผิดชอบที่เราจะต้องกระทำสิ่งเหล่านี้ครับ